เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ชวนปัดตอบนายแพทย์วรงค์เสนอนายกรัฐมนตรีส่งตีความแก้รัฐธรรมนูญชี้เป็นเรื่องฝ่ายบริหารพิจารณาขณะพรรคเล็กยังไม่ยื่นชื่อส่งตีความ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภากล่าวถึงขั้นตอนภายหลังรัฐสภาลงมติให้ความเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สามที่จะต้องรอสิบห้าวันก่อนส่งนายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมว่าเมื่อครบกำหนดสิบห้าวันหลังรัฐสภาให้ความเห็นชอบไปเมื่อสิบกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็จะส่งร่างรัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีสสจากพรรคการเมืองใดโดยเฉพาะจากสสจากพรรคการเมืองขนาดเล็กเสนอชื่อมาเพื่อขอให้ประธานรัฐสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความส่วนที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีเสนอให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเองจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่นั้นนายชวนปฏิเสธที่จะตอบคำถามเพียงแต่ระบุว่าเมื่อขั้นตอนของรัฐสภาเสร็จสิ้นแล้วก็จะส่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไปยังนายกรัฐมนตรีและหลังจากนั้นจึงจะเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีและฝ่ายบริหารที่จะพิจารณาดำเนินการอย่างไรต่อไปค่ะ ต่อกันที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่สืบสวนหาตัวคนร้ายจุดไฟเผาขโมยรังนกนางแอ่นในพื้นที่จังหวัดพัทลุง พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการสืบสวนเหตุคนร้ายขโมยเผารังนกบนหมู่เกาะสี่เกาะห้าอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงเหตุเกิดในช่วงสัญญาสัมปทานเดิมสิ้นอายุตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบสี่ จนถึง เก้า กันยายน หกสิบสี่ โดยคนร้ายเลือกวิธีจุดกองไฟใช้ควันไล่แม่นกสร้างความเสียหายทั้งระบบไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาทพร้อมกำชับว่าในการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต้องทำอย่างรอบคอบและเป็นไปโดยชอบของกฎหมายหากเจอพยานหลักฐานอะไรใหม่เพิ่มเติมก็ให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏค่ะ ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคดีค่ะตำรวจแจงปมดราม่าใช้รถตู้ตำรวจขนคนไปเที่ยวแท้จริงเป็นการวางแผนจับมือปืนอ้างมีเอกสารรับรอง ตำรวจภูธรภาคสามชี้แจงกรณีการนำเสนอข่าวว่ามีการนำรถยนต์ตู้ของสภ.พลกรังตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาบรรทุกคนมาเที่ยวที่ชายหาดชะอำเป็นการตั้งข้อสังเกตว่านำเอารถของทางราชการมาใช้ส่วนตัวหรือไม่ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วทราบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายสมัยขันผักแว่นอดีตนายกอบต.โพกลางจังหวัดนครราชสีมาใช้อาวุธปืนยิงภรรยาและบุตรชายเสียชีวิตรวมสองศพแล้วหลบหนีค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนของภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้สืบสวนติดตามจับกุมตัวนายสวัยมาโดยตลอดต่อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านไป สิบ ปี นายไสวได้โทรติดต่อหาพันตำรวจโทพรเทพนามสมมุติ เจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.นครราชสีมา ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ บอกว่า ขณะนี้พักอาศัยและทำงานอยู่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี กำลังมีปัญหากับญาติของตนอยากให้มารับเพื่อจะย้ายที่พักอาศัย โดยขอให้ไปส่งที่จังหวัดปทุมธานี และขอให้พันตำรวจโทพรเทพใช้รถตู้ตำรวจมารับ เพื่อไม่ให้ถูกสงสัย และภายในรถขอให้มีพันตำรวจโทพรเทพคนเดียว นอกนั้นขอให้เป็นชาวบ้านทั่วไป เพราะให้ดูเหมือนมาท่องเที่ยว ประกอบกับคลางแคลงใจว่าอาจจะถูกตลบหลังจับกุมได้ค่ะ เมื่อพันตำรวจโทพรเทพทราบจึงได้แจ้งให้ผู้กำกับสภ.พลกรัง เพื่อทราบและทำหนังสือขออนุมัติใช้รถตู้ค่ะ ต่อมาวันที่ สิบห้า กันยายน พันตำรวจโทพรเทพพร้อมอาสาสมัครพลเรือนใช้รถยนต์ตู้ของสภ.พลกรัง เดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานี จนกระทั่งวันที่ สิบหก กันยายน หกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบสอง นาฬิกาถึงพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาค แปด ว่าสามารถจับกุมตัวนายไสวได้แล้ว พันตำรวจโทพรเทพจึงได้แจ้งให้ตำรวจสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม ทราบ เพื่อให้เดินทางไปรับตัวนายไสวเมื่อประสานต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว พันตำรวจโทพรเทพจึงเดินทางกลับจังหวัดนครราชสีมา จนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิการะหว่างเดินทางกลับ จึงแวะทานอาหารกลางวันกันที่หาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งก็ปรากฏตามวิดีโอที่มีผู้ถ่ายและโพสต์นั้น การชี้แจงข้างต้นยืนยันว่าเป็นการใช้รถยนต์ตู้ของสภ.พลกรัง เพื่องานของทางราชการโดยไม่ได้ใช้เป็นการส่วนตัวแต่อย่างใด มีเอกสารหลักฐานประกอบการชี้แจงทั้งหมดค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.